สวัสดีทุกคน คงสงสัยสินะว่านี่คือคลิปอะไร และก็คงสงสัยสินะว่าเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ เอางี้นะ เราอะคือช่องน้องใหม่ ชื่อว่าพลอย เจอ แน่
เจอกูแน่
ช่องเราอะส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับการตกปลา ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะติดตามกันได้เลย แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ และเหตุผลที่ต้องเป็นภาพนิ่งแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> ลืมถ่ายวิดีโอเปิดคลิป จบนะ ถ้างั้นเราก็ไปดูคลิปกันเลย บิ มันโดนล่าอีกแล้วครับผม ปลาหมออีกแล้วปะเนี่ย ไส้เดือนต่อปลาหมอ หนึ่งตัวต่อปลาหมอหนึ่งตัว 1 ต่อ 1บรรยากาศ
A few moments later.
เอาละครับ มีคนได้หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> นี่ปลาหมอ ไอ้กระโดดลงไปแล้ว กระโดดลงไปแล้ว
นี่ปลาของเรา โคตรตัวใหญ่เลย นี่เราก็จะไป วางเบ็ดที่หลิวอีกแล้วนะครับผม
วางเบ็ดชิงหลิวอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ดูที่ว่าจะได้อะไรรอบเนี้ย
ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ผ่านไม่ทันเมื่อกี้ โอ้โห ปลาหมอมีถ่ายทันไหม นี่โชว์กล้องก่อน โชว์กล้องก่อน โชว์กล้องก่อน นี่ ดูหน้าคนหมาหน่อยดิ
ไม่ใช่หมา
เฮ้ย จะกินปลาหมอกันหรือไงอะวันนี้ แกงส้มปลาหมอ
Nice.
2-0
ฝนเมื่อกี้ฝนตกตกนิดเดียว แล้วก็ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ตอนนี้ขอนั่งพักก่อน
เอาละฮะ หลังจากที่รอมานานชิงหลิวก็มีปฏิกิริยาสักทีนะครับผม อุ้ยลากแล้ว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  เอาแล้ว โอ้โห อยู่ไหน
สู่อิสรภาพ
หลุดเหรอ
หมออะไรเนี่ย
ไอหมอนี่ จับเลยจับเลยมีถุงมืออยู่
สมปลานิลนี่ใครทำ
แต่ทำเอามาใกล้ๆกล้องเหมือนตัวใหญ่ดิ แบบจับเหมือนปลาตัวใหญ่อะ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยครับผมโอ้โห ปล่อยเลยดีกว่า เป็นไงฮะ ได้อีกตัวหนึ่งละ3-1แต้มนะครับผมกัดไส้เดือนนะฮะไส้เดือนอเนกประสงค์
มันรูดซะเหยื่อไอ้นี่เลยอ่ะ ต้องเปลี่ยนเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเหยื่อไป อร่อยไหม
เพราะว่าไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย ลากยาวเป็นข้าวเย็น อยากถ่ายพี่แจ๊ค
<laughs>
โหอ้วนตัก
ใหญ่อยู่นะ
อ้วนกว่าของที่เขาจับอีก
ใช่ ผมมาทิ่มมือด้วยอ่ะ
โห
เป็ดชิงหลิวได้อีก1แต้มเป็น4-1แต้มนะฮะ จะดีใจทำไมเนี่ย น่าจะแบบไข่อยู่นะ ตัวใหญ่มาก
ท้อง เหลือง
ปล่อยนะ อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ได้ตัวอะไรอ่ะ
หมอบัตเตอร์
หมอบัตเตอร์ หมอบัตเตอร์อะไรก่อน
ก็ดูลายมันดิ
ไม่ลูกปลาหมอเฉยๆปลานิลเหรอ
เฮ้ยปลานิน ปลานิน
<laughs> ตัวแค่นี้อ่ะ แล้วเบ็ดมันกี่เบอร์เบอร์อะไรอ่ะ
2
เบอร์12กี่ศูนย์แล้วฮะ 5-1หมออีกแล้วครับผม
ปลานิน
หมอ
มานิน
นินเหรอ
นิน นินสิ ทุกคน ตอนนี้เราได้ไปทั้งหมด6ตัว กับ ตอน1เราใช้เบ็ดจริงอยู่แหละ ส่วนคนนี้เขาใช้เบ็ดฝรั่งหน้าดิน หูขึ้นต่อหน้า
รอได้ ปรากฏคลังก่อนนะครับ
ในคลองเนี่ยนะ ปรากฏว่ายังไม่ได้อะ
ก็ยังไม่ได้
โดนขังไว้อยู่ ตอนนี้5:24 5:30ก็น่าจะอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับแล้วเพราะ เริ่มมืดแต่ว่าช่วงเย็นปลามันเริ่มออกอ่ะ มันเริ่มดีเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่กลับบ้านแล้วกัน ไป
พูดใหม่สิ
ว่าไอติมโบราณข้างทางอ่ะ แท่งใหญ่แล้วมันหายากเลยนะ ไม่ได้ในเซเว่นแต่มันแพง
อืม
โอเคทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย